ไม่ถึงนะครับ
คือเวลาเราพูดถึงรถที่บินได้เนี่ย โอ้โห
อืม
เรารายงานมาไม่รู้กี่เรื่อง แต่เวลามีใครที่มีไอเดียที่เก๋กว่าการลงทุนมหาศาลเส้นผมบางภูเขาเนี่ยแบบคิดไอ้เส้นบางๆนี่ได้เนี่ยนะ
อืม
ต้องบอกว่าสุดยอดจริง ๆ การทำรถบินได้นั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ซับซ้อนแบบที่เราคิดกันก็ได้ นั่นก็เป็นเพราะว่าเมื่อล่าสุดนี้เอง บริษัทนี้ครับเขาเพิ่งจะออกมาเปิดตัวรถบินต้นแบบตัวใหม่ อย่างเจ้า X3 แหม ตั้งชื่อง่ายจัง ซึ่งเป็นลักษณะง่ายๆครับ ดูฮะ เอาอย่างนี้เลย ติดไปเลย แต่จริงๆแล้วนี่ก็มองไปดูก็รู้นะ มันไม่ใช่แค่ติดอย่างเดียวหรอก มันต้องมีอะไรที่แฝงอยู่ เจ้า X3 นั้นสามารถที่จะค่อยๆ ยกตัวขึ้นจากพื้น แล้วก็ลอยตัวที่ระดับความสูงประมาณ 10 เมตรได้จริงๆ แถมยังสามารถเคลื่อนที่ไปมาและร่อนลงอย่างราบรื่น ทั้งๆที่ตัวรถนั้นมีน้ำหนัก รวมแบตเตอรี่พิเศษรวมกันแล้ว 2 ตัน อันนี้เป็นความสำเร็จที่น่าสนใจเลยครับสำหรับเทคโนโลยีที่ดูจะธรรมดาสุดๆ ดังนั้นแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ดูสวยหรูงดงาม และอาจจะเรียกว่าเป็นรถบินไม่เต็มปากด้วยซ้ำ
แค่เอาใบพัดอารมณ์เหมือนโดรนนะครับ เข้าไปในรถก็บินได้แล้ว แต่หลายคนก็น่าจะคิดนะ แต่ไม่ลองทำเพราะว่าในอนาคตมันอาจจะไม่ดีไม่พอก็ได้ แต่ว่าเราก็มีบริษัทหนึ่งที่แบบว่าคิดปุ๊บทำเลย เราไม่ต้องคิดมากเลยเนาะ
ก็ถูกนะครับ
อืม
ในวันข้างหน้านะถ้ารถคันหนึ่งคันใด อย่างที่จัสตินบอก ไม่ว่าจะเป็นไซส์ไหน ถ้าเกิดมีเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้สามารถไปเกาะที่ตัวรถแล้วยกรถขึ้นได้จากสถานการณ์ต่างๆ ได้จริง
โอ้